สวัสดีครับ ช่อง YouTube NaiNook Channel นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับการพาชมรถนะครับ คลิปนี้ก็จะถ่ายไว้เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปชมรถ All New Isuzu D-Max Space Cab สี่คูณสอง หนึ่งจุดเก้า S เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด สีบรอนซ์เงินนะครับ รถคันนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ก็ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่รับที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ขายดีมากๆนะครับ คนซื้อรุ่นนี้กันเยอะนะครับ ราคาก็ถูกด้วยนะครับ หกแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ
อ๋อกำลังกำลังเลือกดูครับว่าจะเอา ครับเกียร์ออโต้หกแสนสี่หมื่นเจ็ด ครับ
ก็พอดีมีเซลล์เข้ามาทักทายนะครับ ที่นี่บริการดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ บริการดีสุดๆเลยทีเดียวนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับ ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงนะครับ ราคาก็ถูกด้วยนะครับ และได้ระบบความปลอดภัยที่จัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ และเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ขับง่ายสบายๆทุกเส้นทางเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปรับชมสเปคของรถรุ่นนี้กันเลยนะครับ เริ่มจากไฟหน้านะครับ ไฟหน้าในรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจน multi-reflector นั่นเองนะครับ นี่แต่ก็ยังคงส่องสว่างได้อย่างชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กระจังหน้าในรุ่นนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ แบบนี้เลยนะครับ เป็นแบบสีเทานะครับ แล้วก็โลโก้ Isuzu แบบโครเมียมด้วยนะครับ แล้วก็กันชนหน้าในรุ่นนี้เป็นกันชนหน้าดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยนะครับ สวยงามแล้วก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นกรอบไฟตัดหมอกและไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ แต่ว่ายังไม่มียังไม่มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้นะครับ อันนี้ก็สามารถขอเซลล์ติดตั้งเพิ่มเติมกันได้นะครับ แล้วก็ล้อและยางในรุ่นนี้นะครับ ก็เดิมทีล้อในรุ่นนี้ก็จะเป็นล้อกระทะเหล็กขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ นี่ แต่ว่าอันนี้ทางโชว์รูมนั้นเขาใส่ ฝาครอบล้อมาให้นะครับ ถือว่าดูสวยงามมากๆเลยนะครับ ยางก็เป็นยางของ Bridgestone Duravis อาร์ หกหนึ่งหนึ่ง นะครับ ขนาดยางก็ สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า นั่นเองนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวในรุ่นนี้ก็จะอยู่ที่แก้มรถนะครับ แล้วก็สติกเกอร์สัญลักษณ์ Space Cab นะครับ ติดอยู่ที่บานประตูทั้งสองบานเลยนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างในรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นกระจกมองข้างแบบสีเดียวกับตัวรถนะครับ สามารถปรับองศาแบบไฟฟ้าได้นะครับ แต่ว่าการพับเก็บนั้นพับด้วยมือนะครับ ไม่ได้พับไฟฟ้าแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ใบปัดน้ำฝนในรุ่นนี้ก็ยกได้แบบนี้เลยนะครับ นี่ใบปัดน้ำฝนนะครับ ยกได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เสาอากาศในรุ่นนี้ก็ยังคงเป็นเสาอากาศแบบสั้นมาตรฐานเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็รับสัญญาณวิทยุได้อย่างชัดเจนเหมือนเดิม แล้วก็สามารถพับเก็บได้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่มือเปิดประตูรถด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นแบบสีดำด้านนะครับ ทั้งสองบานเลยนะครับ แล้วก็เสาประตูรถหรือเสาบีประมาณนี้ก็เป็นแบบสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็การตกแต่งกรอบหน้าต่างเป็นแบบสีดำทั้งหมดเลยนะครับ ก็ล้อและยางด้านหลังก็ไซส์เดียวกันเลยนะครับ ยาง สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า ล้อกระทะเหล็กขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ ยางบังโคลนหลังก็มีมาให้เหมือนเดิมนะครับ ยางบังโคลนหน้าก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไฟท้ายในรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแบบธรรมดานะครับ นี่ ไฟหรี่ ไฟเลี้ยว ไฟถอย ไฟเบรก ประมาณนี้เป็นแบบ ไฟธรรมดาทั้งหมดนะครับ ยังไม่ได้เป็น แอล อี ดี แต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ยังมีสัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหัน อี เอส เอส ด้วยนะครับ นี่ นี่ให้ดูทั้งสองข้างเลยนะครับ ไฟท้ายก็สวยงามมากๆเลยนะครับ สวยจริงๆนะครับ แล้วก็สติกเกอร์สัญลักษณ์ Isuzu D-Max นะครับ นี่ เป็นแบบสติกเกอร์นี่เลยนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ ธารา Isuzu เชียงใหม่ด้วยนะครับ นี่ ซื้อรถที่นี่ได้สติกเกอร์ ธารา Isuzu ไปเลยนะครับ แล้วก็ที่มือเปิดฝาท้ายนะครับ ก็จะเป็นแบบสีดำด้านนะครับ นี่ที่มือเปิดฝาท้ายเป็นแบบสีดำด้านนะครับ แล้วก็พื้นที่กระบะท้ายนั้นถือว่ากว้างขวางมากๆนะครับ รองรับการบรรทุกหนักได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ กระจกบานหลังก็เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่มีไล่ฝ้ากระจกหลังมาให้ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สาม แบบ แอล อี ดี ก็มีมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็สติกเกอร์สัญลักษณ์ ดี ดี ไอ แบบนี้เลยนะครับ เป็นแบบสติกเกอร์นะครับ สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็กันชนท้ายในรุ่นนี้ยังไม่มีมาให้นะครับ อันนี้ก็สามารถขอเซลล์ติดตั้งกันชนท้ายเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะว่าจากโรงงานนั้นยังไม่มีแถมมาให้นะครับสำหรับในรุ่น S นะครับ ก็ให้ชมด้านหลังกันเลยนะครับ ด้านหลังก็ถือว่าสวยงามเหมือนกันนะครับ ใช้งานบรรทุกได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับ ในรุ่นนี้ถือว่าให้มาแบบใส่เต็มจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ มีอะไรบ้างก็มีดังนี้นะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส ระบบเบรก อี บี ดี ระบบเบรก บี เอ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า เอส อาร์ เอส สอง ตำแหน่ง เข็มขัดนิรภัย สาม จุดทุกที่นั่ง พร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติ ระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที ซี เอส ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน เอช ดี ซี นะครับ แล้วก็ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรก บี โอ เอส นะครับ ระบบปลดล็อกประตูจังหวะเดียว One Motion Unlock นะครับ แล้วก็ Crash Unlock ระบบปลดล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อถุงลมนิรภัยทำงานนะครับ แล้วก็สัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหัน อี เอส เอส นั่นเองนะครับ นี่ถือว่า ให้มาแบบใส่เต็มจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ แม้ว่าจะเป็นตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ก็ตามนะครับ แต่ระบบความปลอดแต่ระบบความปลอดภัยนี่ถือว่าสุดยอดมากๆเลย ให้มาแบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ ทำให้รถดูน่าใช้มากๆเลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันเลยนะครับ เอาละครับ เรามาดูภายในห้องโดยสารกันเลยนะครับ ก็ภายในห้องโดยสารนะครับ ก็ออกแบบใหม่หมดได้อย่างหรูหรากว้างขวางและก็สง่างามมากๆนะครับ นั่งสบายด้วยนะครับ บรรยากาศภายในห้องโดยสารก็ดีมากๆเลยนะครับ ตามแบบฉบับ Isuzu เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็แผงข้างประตูก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นแบบสีดำนะครับ แต่ว่าวัสดุนั้นยังคงเป็นแบบวัสดุยูริเทนเหมือนเดิมนะครับ นี่ ตามที่ผมได้เคาะไปนะครับ แล้วก็มีการตกแต่งแถบสีดำด้วยนะครับ เสริมความสวยงามแล้วก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ที่มือเปิดประตูรถด้านในก็จะเป็นแบบสีดำนะครับ แล้วก็ที่ล็อกและปลดล็อกประตูอัตโนมัติด้วยนะครับ พร้อม Crash Unlock ระบบปลดล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อถุงลมนิรภัยทำงานนะครับ แล้วก็ที่พักแขนข้างประตูเป็นแบบบุผ้าสีดำนะครับ แล้วก็ช่องวางขวดน้ำขนาดใหญ่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรประมาณนี้นะครับ ช่องวางขวดน้ำขนาดใหญ่มากนะครับ แล้วก็แผงควบคุมกระจกไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นแบบสีดำแบบสีดำแบบนี้เลย แล้วก็ปุ่มกระจกไฟฟ้านะครับ ฝั่งผู้ขับขี่ก็จะมีระบบออโต้และระบบป้องกันการหนีบ Jam Protection มาให้ด้วยนะครับ ส่วนฝั่งผู้โดยสารต่อหน้ายังคงเป็นแบบไฟฟ้า manual เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แล้วก็ตรงกลางนี้ก็จะเป็น central lock นะครับ มีทั้งปุ่มล็อกกระจก แล้วก็ปุ่มล็อกและปลดล็อกจากประตูด้านในนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายเป็นปุ่มปรับองศากระจกมองข้างซ้ายขวานะครับ ลำโพงในรุ่นนี้มีทั้งหมด สอง ตำแหน่งนะครับ แล้วก็เบาะนั่งในรุ่นนี้นะครับ เบาะนั่งในรุ่นนี้เป็นแบบผ้าคุณภาพสูงเกรดพรีเมียม สีดำเดินได้ด้วยสีเงินนั่นเองนะครับ นี่ นุ่มนวลมากๆนะครับดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยนะครับก็นุ่มนวลมากๆนะครับนั่งสบายนุ่มนวลแล้วก็โอบกระชับได้ดีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เวลาจอดรถตากแดดนะนะ เบาะนั่งก็จะไม่รู้สึกร้อนนะครับเวลานั่งและเวลากลับเข้ามาในรถแล้วนั่งสบายแน่นอนนะครับไม่ร้อนด้วยนะครับ แต่ว่าการปรับเบาะนั้นยังคงเป็นแบบแมนนวลเหมือนเดิมนะครับเลื่อนเอนเลื่อนเอนได้นะครับแล้วก็การดีไซน์คอนโซลด้านหน้านะครับถือว่าออกแบบใหม่หมดได้อย่างสวยงามหรูหราและก็เป็นเอกลักษณ์ตามแบบฉบับ Isuzu เลยทีเดียวนะครับการตกแต่งตัวคอนโซลด้านหน้าเป็นแบบสีดำทั้งหมดเลยนะครับเป็นแบบสีดำทั้งหมดเลยนะครับ ถือว่าออกแบบใหม่ได้อย่างสุดยอดมากๆสวยงามมากๆเลยนะครับทำให้รถดูน่าใช้มากยิ่งขึ้นเลยนะครับพวงมาลัยในรุ่นนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบยูริเทนสีดำนะครับนี่ พวงมาลัยแบบยูริเทนสีดำนะครับจับได้กระชับมือมากๆนะครับโลโก้ Isuzu แบบโครเมียมก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เสริมด้วยการตกแต่งแถบสีดำด้วยนะครับแต่ว่าปุ่มมัลติฟังก์ชันสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงและและการรับสายโทรศัพท์ที่พวงมาลัยยังไม่มีมาให้แต่อย่างใดนะครับแต่ก็ปรับระดับได้สี่ทิศทางทุกรุ่นนะครับสำหรับพวงมาลัยนะครับช่องวางแก้วน้ำฝั่งผู้ขับขี่และผู้โดยสารตอนหน้าก็มีมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นปุ่มในเรื่องของปุ่ม ระบบดับและสตาร์ทเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อรถหยุดชั่วคราวแล้วก็ระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับแล้วก็มีกล่องฟิวส์ด้วยนะครับแล้วก็ด้านล่างนี้เป็นที่เปิดฝากระโปรงรถแล้วก็ที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ นี่เดี๋ยวขออนุญาตลองนั่งดูก่อนนะครับนี่ ก็ นั่งสบายมากๆเลยนะครับสำหรับเบาะผ้า ของ Isuzu นะครับนั่งสบายมากๆเลยนะครับแล้วก็มาตรวัดเรืองแสงในรุ่นนี้เป็นมาตรวัดเรืองแสงแบบธรรมดานะครับฝั่งซ้ายเป็นมาตรวัดความเร็วรอบเครื่องยนต์ ฝั่งขวาเป็นมาตรวัดกิโลเมตรนะครับแล้วก็ตรงกลางนี้เป็นจอแสดงข้อมูลการขับขี่ เอ็ม ไอ ดี แบบธรรมดานะครับนี่ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงก็แสดงอยู่ตรงกลางนี้ด้วยนะครับแสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่าง ครบถ้วนคมชัดและสวยงามนะครับสำหรับจอ เอ็ม ไอ ดี แบบธรรมดานะครับสำหรับรุ่นนี้เกรด S นะครับถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็เครื่องเสียงเดี๋ยวขออนุญาตดู ที่เปิดไฟฉุกเฉินก่อนนะครับนี่ตรงนี้เลยตรงนี้เป็นที่เปิดปิดไฟฉุกเฉินนะครับแล้วก็ด้านบนนี้ก็จะเป็นหลุมวางของอะไรสักอย่างนะประมาณนี้นะครับเป็นหลุมวางของนะครับแล้วก็ที่เปิดปิดไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เครื่องเสียงในรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องเสียงวิทยุแบบสองดินนะครับนี่ดีไซน์สวยงามแบบนี้เลยนะครับสามารถเล่น ซี ดี วี ซี ดี เอ็ม พี สาม หรือ ต่อช่องหรือเสียบ ยู เอส บี ได้เพราะมีช่องเสียบ ยู เอส บี อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับสามารถเชื่อมต่อ เอ็ม พี สาม หรือ มือถือสมาร์ทโฟนด้วยนะครับเอาไว้ฟังเพลงประมาณนี้นะครับเพื่อเพลิดเพลินความสุขได้ทุกการเดินทางนะครับก็ใช้งานง่ายนะครับฟังวิทยุก็ได้นะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ก็ได้นะครับแล้วก็แอร์ในรุ่นนี้ยังคงเป็นแอร์แบบมือหมุนเหมือนเดิมนะครับเครื่องปรับอากาศแบบมือหมุนนะครับ มีทั้งปรับทิศทางลมระดับความแรงของพัดลมปุ่ม เอ ซี ระดับน้ำยาแอร์ปุ่มเปิดระบายอากาศหมุนเวียนภายในแล้วก็ระบายอากาศด้านนอกด้วยนะครับแล้วก็ตัวช่องแอร์ทั้งฝั่งผู้ขับขี่ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ ฝั่งตรงกลางของคอนโซลด้านหน้าสองคู่หน้าแบบนี้เลยนะครับมีแผ่นกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้ด้วยนะครับนี่มีแผ่นกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้ด้วยถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ Isuzu ห่วงใยสุขภาพของทุกคนนะครับและก็ตรงนี้จะเป็นช่องเสียบ power outlet ให้มาหนึ่งช่องนะครับ แต่ว่าตรงนี้ยังไม่มีช่องเสียบ ยู เอส บี แต่อย่างใดเพราะว่าไปอยู่ที่ไปอยู่ที่ตัววิทยุนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องวางของเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นแบบหลุมนะครับแล้วก็ช่องเก็บของด้านล่างก็อยู่ตรงนี้นะครับสามารถเก็บของเก็บคู่มือการใช้รถของ Isuzu Isuzu ได้ด้วยนะครับนี่ถือว่าสุดยอดมากๆกระจกมองหลังปรับลดแสงสะท้อนนะครับกระจกมองหลังปรับลดแสงสะท้อนยังคงเป็นแบบแมนนวลเหมือนเดิมนะครับ ตามสไตล์รุ่นเริ่มต้นนะครับยังไม่ได้ยังไม่ได้เป็นออโต้แต่อย่างใดนะครับแต่ว่ายังไม่มี ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารบริเวณด้านหน้าแต่อย่างใดนะครับก็มีแค่ตรงกลางเท่านั้นนะครับยังเป็นแบบหลอดสีส้มอยู่นะครับยังไม่ได้ยังไม่ได้เป็นหลอดสีขาว แอล อี ดี แต่อย่างใดนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่แผงบังแดดฝั่งผู้ขับขี่นะครับวัสดุหุ้มผ้าและ พี วี ซี สีเงินนะครับ ฝั่งผู้ขับขี่มีช่องเสียบเอกสารมาให้ด้วยนะครับ ที่แผงบังแดดฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าก็เหมือนกันเลยนะครับวัสดุหุ้มผ้าและ พี วี ซี สีเงินนะครับแต่ว่าทั้งฝั่งผู้ขับขี่และผู้โดยสารตอนหน้ายังไม่มีกระจกมาให้แต่อย่างใดนะครับยังไม่มีกระจกมาให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องวางโทรศัพท์มือถือหรือวางของเล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะครับ เกียร์ในรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบหกสปีดนั่นเองนะครับนี่ น้องใหม่ล่าสุดเลยนะครับเกียร์อัตโนมัติแบบหกสปีดนะครับ พร้อมระบบ Revtronic ด้วยนะครับ เลือกโหมดเปลี่ยนเกียร์แบบเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะครับนี่ขับสบายทุกเส้นทางเลยทีเดียวนะครับอัตราทดเกียร์เกียร์หนึ่ง สามจุดหกศูนย์ศูนย์ เกียร์สอง สองจุดศูนย์เก้าศูนย์ เกียร์สาม หนึ่งจุดสี่แปดแปด เกียร์สี่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เกียร์ห้า ศูนย์จุดหกแปดเจ็ด เกียร์หก ศูนย์จุดห้าแปดศูนย์ เกียร์ถอยหลัง สามจุดเจ็ดสามสอง อัตราทดเฟืองท้ายต่อหนึ่ง สามจุดเจ็ดสองเจ็ด ครับนี่ขับสนุกสะดวกสบายแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นเลยนะครับตามแบบฉบับ Isuzu เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน เอช ดี ซี นะครับหรือ Hill Descent Control นั่นเองนะครับ เบรกมือก็ยังเป็นเบรกมือแบบแมนนวลเหมือนเดิมนะครับตามสไตล์รถกระบะนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะครับแล้วก็ที่วางของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่พักแขนตรงกลางนะครับเป็นแบบวัสดุยูริเทนสีดำนะครับแล้วก็ยังทำหน้าที่เป็นฝาปิดช่องเก็บของให้ด้วยนะครับตรงนี้จะเป็นช่องเก็บของตรงกลางนะครับเก็บของอะไรก็ได้ประมาณนี้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งแคปกันเลยนะครับ เอาละครับเรามาดูฝั่งแคปกันเลยนะครับก็ Space Cab นะครับแคปเปิดได้นะครับเปิดได้กว้างถึง เก้าสิบ องศาประมาณนี้นะครับเปิดได้กว้างมากๆนะครับทางเข้าออกก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับจะบรรทุกสัมภาระบรรทุกของหรือ โดยสารแบบครอบครัวก็ทำได้นะครับเพราะว่า Space Cab นั้นตอบโจทย์ทุกการใช้งานอยู่แล้วนะครับแล้วก็แผงข้างประตูแบบ Space Cab ก็จะอยู่ก็จะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็มีที่วางขวดน้ำขนาดกลางขนาดใหญ่ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลุมเพื่อดันปิดประตูแคปประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่เปิดประตูที่มือเปิดประตูแบบ Space Cab ก็เป็นแบบสีดำนะครับตามที่เห็นนี่เลยแล้วก็ พนักพิงเอนด้านหลังตรงนี้เป็นแบบบุผ้าสีดำนะครับอันนี้เป็นตัวแคปจริงนะครับส่วนในเรื่องของเบาะแคปนะครับอันนี้ทางเซลล์เขาจะแถมมาให้นะครับสำหรับเบาะแคปนะครับถ้าต้องการโดยสารแบบครอบครัวนะครับ แล้วก็ตัวแคปจริงๆนะครับก็มีช่องมีช่องเก็บของเก็บอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆและเก็บแม่แรงให้ด้วยนะครับให้มาทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่ให้มาทั้งสองฝั่งเลยนะครับเก็บอุปกรณ์เก็บเครื่องมือ เก็บแม่แรงเก็บของอะไรก็ได้ประมาณนี้เก็บทองอ่ะเก็บทองนะครับเก็บทองเก็บทองนะครับก็ รถ Isuzu ยิ่งใช้ยิ่งรวยครับประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ ยิ่งใช้ยิ่งรวยนะครับสำหรับ Isuzu นะครับอ่ะขออนุญาตนั่งฟังแคปก่อนนะครับก็นั่งดูแล้ว ก็ถือว่าพอดีพอดีเลยนะครับถ้า เบาะคู่หน้าทั้งฝั่งผู้ขับขี่และผู้โดยสารตอนหน้านะครับก็เลื่อนไปข้างหน้าเล็กน้อยหรืออยู่ในระดับอยู่ในระดับที่พอดีนะครับคนนั่งแคปก็จะสามารถนั่งแคปได้สบายๆนะครับตรงนี้จะเป็นช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับนี่แล้วแต่ว่ายังไม่มีแอร์หลังมาให้แต่อย่างใดนะครับก็เป็นช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับ เอาละครับให้ดูการดีไซน์คอนโซลด้านหน้านะครับก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับออกแบบใหม่ได้อย่างสวยงามแล้วก็หรูหรามากๆเลยนะครับตามแบบฉบับ Isuzu เลยทีเดียวนะครับทำให้รถ Isuzu รุ่นนี้นั้นน่าใช้มากๆเลยนะครับสวยงามมากๆนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปถึงช่วงสุดท้ายกันเลยนะครับ เอาละครับได้ชมกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการพาชมรถ All New Isuzu D-Max Space Cab สี่คูณสอง หนึ่งจุดเก้า S เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด สีบรอนซ์เงินนะครับก็สำหรับเครื่องยนต์ในรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ Isuzu หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power Gen ทู นั่นเองนะครับขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับ รหัส อาร์ แซด สี่ อี ที ซี นะครับ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power หนึ่งพัน หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับ วี จี เอส Turbo Intercooler สี่สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์วนะครับ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ต่อ สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ นี่ ออกตัวแรง เร่งแซงทันใจ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับ ตามแบบฉบับ Isuzu เลยทีเดียวนะครับ นี่ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ เงินเหลือๆแน่นอนนะครับสำหรับ Isuzu นะครับ ยิ่งใช้ยิ่งรวยเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันเลยนะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันเลยนะครับ ก็จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการพาชมรถ All New Isuzu D-Max Space Cab สี่คูณสอง หนึ่งจุดเก้า S เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด สีบรอนซ์เงิน ราคา หกแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับโชว์รูม ธารา Isuzu เชียงใหม่ สำนักงานใหญ่สี่แยกศาลเด็ก ตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่อนุญาตอนุเคราะห์ให้เราได้ถ่ายคลิปรถคันนี้ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก็ใครจะมาแวะมาชมรถ Isuzu สักคัน มาซื้อรถ Isuzu สักคัน มาทดลองขับรถ Isuzu ก่อนการตัดสินใจซื้อนะครับ หรือว่ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการซื้อรถ Isuzu หรือโปรโมชั่นพิเศษต่างๆนะครับ ก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะครับ ธารา Isuzu เชียงใหม่ สำนักงานใหญ่สี่แยกศาลเด็ก ตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็โทรศัพท์ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะครับ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะครับ จะมีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลานะครับ นี่ ธารา Isuzu นะครับ ก็โชว์รูมตอนนี้ปรับปรุงใหม่แล้วนะครับ ดีไซน์สวยงามทันสมัยมากๆเลยนะครับ นี่ มีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลานะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยทีเดียวนะครับ โปรโมชั่นพิเศษ ส่วนลดพิเศษ แคมเปญดีๆ เขามีให้แบบจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับที่นี่ ธารา Isuzu เชียงใหม่ สำนักงานใหญ่สี่แยกศาลเด็ก ตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็มาที่นี่ได้เลยนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับ ท่านี้หากผิดพลาดแต่ประการใด พูดผิดตกประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้เสียงแหบๆไปหน่อยนะครับ และคลิปหน้าผมจะมีรถรุ่นไหนมานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้ง ก็รอติดตามกันได้และฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ